ยังครับ เริ่มมาแล้วครับ ฮัลโหล สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับ อ่าวันนี้หมอใหม่ไลฟ์โดยไม่ได้บอกกล่าวทุกคนเนาะก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันสบายๆก็ไม่อยากจะให้ทุกคนจะต้องมานั่งรอดูว่าหมอจะมาหมอใหม่จะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับเนาะวันนี้วันสบายๆครับหมอใหม่และครอบครัวเนี่ยเดินทางมาที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับทุกคนดูวิวด้านหลังครับ ฝั่งซ้ายนี้เป็นประเทศลาวนะครับตรงกลางจะเห็นด้านหลังว่าเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งดินแดนของประเทศลาวนะครับฝั่งด้านขวาเนี่ยเป็นดินแดนของฝั่งพม่าครับ <coughs> แล้วก็ตรงที่หมอใหม่ยืนอยู่นี้เป็นฝั่งไทยครับตรงตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำครับ อ้าวใครเข้ามาแล้วช่วย กดแชร์หน่อยนะครับกดแชร์นิดนึงวันนี้หมอใหม่มีเรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังใช้เวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับอ่านะครับใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์นิดนึงนะครับ โอเคนะครับอ่านะครับวันนี้หมอใหม่มาทำบุญนะครับทำบุญที่วัดนะครับวัดชื่อว่าพระธาตุสามมุมเมืองนะครับพระธาตุสามมุมเมืองนะครับเดี๋ยวจะเล่าประวัติวัดให้ฟังนิดๆนึงนะครับเนาะ โอเคนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์หน่อยนะครับนี่ใช้เวลาประมาณสักเอ่อ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้หมอใหม่จะเล่าเรื่องกฎลับของจักรวาลให้ฟังว่า มันมีกฎลับบางอย่างที่จะทำให้เราสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับเนาะ หมอใหม่วันนี้มาอยู่ที่เอ่อ เขาเรียกว่าวัดพระธาตุสามมุมเมืองนะครับที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ อ่าทีนี้เนี่ย เอ่อสวัสดีคุณสุกัญญานีนะครับคุณแสงดวนนะครับคุณปราณีพี่ชดาโอ้พี่ชดาที่อเมริกาตอนนี้น่าจะ ห้าทุ่มแล้วเนาะอุตส่าห์ดูด้วยขอบคุณนะครับโอเคนะครับเนาะ เอ่อคุณหมอใหม่อยู่ที่เหนือสุดแดนสยามครับสามเหลี่ยมทองคำครับฝั่งซ้ายคือประเทศลาวตรงกลางคือแม่น้ำโขงครับฝั่งขวาคือพม่านะครับเมียนมานะครับและตรงที่หมอใหม่ยืนอยู่คือฝั่งไทยครับที่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้มาทำบุญนะครับถวาย เทียนเข้าพรรษาถวายพระอาบน้ำฝนนะครับเนาะแล้วก็ มาทำบุญถวายพญานาคครับคุณแม่คุณหมอใหม่เนี่ยทำบุญนะครับให้ช่างเนี่ยปั้นพญานาคครับแล้วก็มาทำบุญที่วัดนี้นะครับเนาะวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่ อยู่ที่อยู่บนดอยครับ พระเถระสมัยก่อนเนี่ยสมัยรุ่นพระเถระวัดปากน้ำเนี่ยท่านก็มาช่วยนะครับสร้างพระพุทธรูปที่วัดนี้นะครับแล้วก็ มา บอกนะครับแล้วก็ท่านก็นิมิตนะครับแล้วก็เห็นพบว่ามีเรื่องเล่าสมัยก่อนเนี่ยบอกว่า สมัยพุทธกาลเนาะเมื่อประมาณสักนั่นน่ะ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนนะครับก่อนที่พระพุทธเจ้าจะจะปรินิพพานเนี่ยเขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกับพระโมคคัลลานะนะครับซึ่งเป็น พระ ลูกศิษย์ที่เป็นมือซ้ายของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่มีที่ชำนาญและก็เก่งเรื่องอิทธิฤทธิ์นะครับเนาะก็ท่านก็เหาะมานะครับจากอินเดียแล้วก็มาอยู่ที่ดินแดนตรงวัดตรงนี้นะครับเนาะบนดอยของวัดแห่งนี้นะครับและเนื่องจากพระโมคคัลลานะเนี่ยที่เป็นมือซ้ายของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องของอิทธิฤทธิ์นะครับท่านก็เนรมิตแล้วก็ เขาเรียกว่า สั่งจิตแล้วก็เนรมิตนะครับเขาเรียกกุฏิของพระพุทธเจ้าอยู่ที่บนดอยแห่งนี้นะครับเนาะแต่ว่ากุฏินั้นเนี่ยเป็นกุฏิที่เนรมิตสร้างขึ้นโดยนิมิตครับให้กุฏินี้เนี่ยจะไม่สูญสลายไปและเขาเชื่อว่าจะอยู่จนถึงพุทธศักราชที่ ห้าพัน นะครับเมื่อถึงพุทธศักราชที่ ห้าพัน ทุกอย่างก็จะสูญสลายไปทั้งหมดเพราะนี่คือนิมิตครับเนาะและพระพุทธเจ้าก็ได้บอกว่าที่เรามาเยือนที่สถานที่แห่งนี้เพราะว่าในอนาคตนะครับหลังจากที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ย ดินแดนแห่งนี้เรียกว่าสุวรรณภูมิก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นนะครับเนาะและพระเถระพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในเมืองไทย พอทราบอันนี้แล้วเนี่ยท่านก็นิมิตเห็นมีกุฏิของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ใต้ดินใต้ของ วัดแห่งนี้ลงไปลึกมากเลยนะครับเนาะและท่านก็มาสร้างพระเจดีย์ครอบเอาไว้นะครับเนาะมี คนดังหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราหรือว่าเป็นเกจิหลายท่านก็มาอธิษฐานที่วัดแห่งนี้นะครับวัดแห่งนี้ชื่อพระธาตุสามมุมเมืองอ่ะคอมเมนต์มาเลยครับ พระธาตุสามมุมเมืองเอาใหม่นะครับ คอมเมนต์เลยครับพระธาตุสามมุมเมืองนะครับทุกคนนะครับมาไหว้ที่นี่ได้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอธิษฐานสิ่งใดถ้าเราทำดีแล้วมันจะบังเกิดผลนะครับหมอใหม่มาไหว้หลายรอบแล้วแล้ววันนี้นะครับวันนี้คุณแม่หมอใหม่นะครับและครอบครัวเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพในการสร้างพญานาคนะครับแล้วก็นำมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้นะครับเนาะอ่านี่ก็จะเล่าให้ฟังว่า คุณแม่หมอใหม่เนี่ยก็อธิษฐานไว้ว่าเราอยากจะทำพญานาคเพื่อให้คนมา กราบไหว้แล้วก็ดูแลแล้วก็พัฒนาวัดแห่งนี้เนี่ยแล้วก็ ตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะทำพญานาคได้งบประมาณประมาณ ห้าหมื่น บาท แต่ว่าในในที่เราที่คุณแม่ตั้งเป้าไว้ว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่มาสัก สองหมื่น บาทนะครับเนาะคุณแม่ มีปณิธานอันแน่วแน่ครับแล้วก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะ ทำบางอย่างเพื่อสร้างพญานาคให้สำเร็จนะครับให้สำเร็จนะครับก็ไปว่าจ้างนะครับไปดูช่างของเชียงแสนช่างปั้นช่างปูนทุกอย่างนะครับเขาคิดมาในราคาก็ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทนะครับเนาะคุณแม่ก็พยายามที่จะหาแนวร่วมหาญาติพี่น้องทุกอย่างนะครับเนาะคุณแม่ก็ มีความปรารถนาอยากจะทำบุญให้วัดที่นี่นะครับและก็ได้ ติดต่อนะครับคนรู้จักญาติพี่น้องเป็นสิบคนเลยนะครับเนาะก็เชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมกันในการสร้างความสำเร็จและก็สร้างพญานาคเกิดขึ้นนะครับเนาะ และนะครับ สิ่งที่คุณแม่ปรารถนาไว้ก็มีคนที่ปลายทางนะครับคนที่ปลายทางที่มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับเนาะที่จะมาช่วยคุณแม่หมอใหม่ในการสร้างพญานาคนะครับจนสำเร็จเกิดขึ้นนะครับเนาะ นี่เป็นกฎกฎหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับนี่คือกฎกฎหนึ่งนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ตั้งเป้าของตัวเองไว้ว่าเช่นเราอยากจะเก็บเงินในบัญชีให้ได้สัก หนึ่งแสน บาทนะครับหรือว่า สองแสน บาทนะครับแต่พอทำไประยะหนึ่งได้สัก หนึ่งแสน บาทใกล้จะครบ สองแสน แล้วแต่ว่าก็ ไม่สามารถจะทำต่อได้เพราะว่ามันมีเหตุต้องให้ใช้เงินเหล่านี้นะครับเนาะแล้วก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างสุดท้ายก็ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับเนาะ มันเพราะอะไรนะครับก็ลองคิดทบทวนถามตัวเองดูว่า สิ่งที่เราต้องการนั้นเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าหรือเปล่านะครับเนาะทุกคนพิมพ์ไปครับ เรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ต้องการให้ได้เป้าหมายนั้นหรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเพื่อให้ได้เป้าหมายนั้น มันมีกฎจักรวาลข้อหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวคุณหมอทักทายเพื่อนๆก่อนนะครับเนาะ คุณเปมิกาบอกอนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณสุทธินีบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณแสงดวงอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองคุณกิติยาสวัสดีครับ คุณฤดีพัฒน์บอกเสียงเบาค่ะตอนนี้พอได้ยินหรือยังฮะถ้าเสียงดียังไงขอช่วยกดหนึ่งหน่อยนะครับทุกคนฮะ ถ้าเสียงดียังไงช่วยกดหนึ่งหน่อยนะครับโอเค คุณมุกดาวันบอกสาธุค่ะขอบคุณนะครับคุณมุกกี้นะฮะวัดพระธาตุสามมุมเมืองใครมาเที่ยวได้นะครับโอเคคุณน้อยบอกว่าคุณหมอยืนอยู่หน้าพระยืนหรือเปล่าครับใช่ครับผมยืนอยู่หน้าพระยืนองค์สีทองนะครับโอเคพี่วนิดาบอกสวัสดีค่ะพี่แชร์แล้วอ่ะใครแชร์แล้วช่วยกดว่าแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วครับคุณอภัยบอกกดหนึ่งนะครับภาพดีเสียงดีโอเคนะครับเนาะ อ่าคุณหมอใหม่ไลฟ์ฟังนะครับ มันมีกฎลับของจักรวาลข้อหนึ่งนะครับ กฎลับอันนี้นะครับเขาเรียกว่า เตรียมเตรียมคอมเมนต์นะครับเขาเรียกว่า กฎแห่งการสร้างร่วมอ่านะครับคอมเมนต์มาเลยครับเขาเรียกว่า กฎแห่งการสร้างร่วมนะครับเนาะกฎกฎนี้เป็นกฎที่จักรวาลเนี่ยให้เรามาแล้วครับเขาให้มายังไงเขาให้มาเมื่อ ทุกคนมีความปรารถนาในเป้าหมายนั้นอย่างแรงกล้าที่จะให้เกิดผลลัพธ์เอาใหม่นะครับ กฎแห่งการสร้างร่วม จะมีก็ต่อเมื่อทุกคนต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำเป้าหมายนั้นให้เกิดผลลัพธ์นะครับกฎแห่งการสร้างร่วมแปลว่าเมื่อเราปรารถนาอย่างหนึ่งนะครับและเราดำเนินการมันจนจะได้ผลลัพธ์แล้วจะมีอีกคนหนึ่งที่เขามาร่วม ทำกับเรานะครับเรียกว่ากฎแห่งการสร้างร่วมแม้ว่าเราจะไม่รู้จักเขามาก่อนหรือว่าเราอาจจะเคยรู้จักเขาแต่เมื่อเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้ากฎแห่งจักรวาลจะบอกว่าคุณสามารถมีคนสร้างร่วมได้ด้วยความปรารถนาของแรงกล้าของคุณจะมีคนมาช่วยเราทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ตั้งเป้าหมายว่าเรามีเงินประมาณ สองหมื่น บาทแต่เราต้องการสร้างพญานาคนะครับเพื่อให้ มีความสมบูรณ์เกิดขึ้นของวัดแห่งนี้นะครับ ซึ่งต้องใช้งบประมาณถึง ห้าหมื่น บาทครับคุณแม่คุณหมอใหม่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า จึงโทรแจ้งกับญาติญาติทุกคนหรือคนรู้จักทุกคนที่เขามีความคิดเหมือนกันนะครับและก็ดึงดูดเข้ามานะครับเพื่อช่วยในการสร้างพญานาคแห่งนี้และแล้ว มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับจากเงิน สองหมื่น กลายเป็นเงิน เจ็ดถึงแปดหมื่น ครับที่ทุกคนช่วยกันนะครับดังนั้นกฎแห่งจักรวาล จะทำงานอันนี้นะครับก็ต่อเมื่อเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้เกิดผลลัพธ์ ทุกคนมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในเป้าหมายของเราหรือยังครับ กฎแห่งจักรวาลข้อนี้คือกฎแห่งการสร้างร่วมเมื่อไหร่ก็ตามเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้า กฎข้อนี้จะดำเนินการทันทีนะครับเนาะนี่ก็ขอฝากไว้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับอ่านะครับทุกคนพิมพ์มาเลยนะครับ กฎแห่งการสร้างร่วมนะครับกฎแห่งการสร้างร่วมนะครับโอเคคุณรณยุทธสวัสดีนะครับคุณอุ้ยสวัสดีครับอ่านะครับคุณแสงดวนบอกว่ากฎแห่งการสร้างร่วมนะครับโอเค คุณสุภัตราบอกแชร์แล้ว เอ่อคุณ ภูริพัทราอ๋อนะครับพี่ คุณอัมภัยสวัสดีจ้าโอเค ครับกฎแห่งการสร้างร่วมจะเกิดเมื่อ เรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ผลลัพธ์นั้น เมื่อเรามีความปรารถนาจักรวาลจะโดนบันดาลกฎนี้ให้สำเร็จ จะมีคนมาช่วยเราเพื่อให้เรา ทำความปรารถนานั้นให้สำเร็จเราอาจจะไม่รู้จักเขาเลยอาจจะเป็นคนรู้จักที่อยู่ห่างไกลกันมาแล้วและเห็นเราทำในสิ่งนั้นและตรงกับความปรารถนาของเขาพอดีเขาจะมาช่วยเรา นั้นทุกคนไม่ต้องห่วงครับในชีวิตประจำวันทุกคนเรามีเป้าหมายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะอยากได้ความปรารถนาและผลลัพธ์นั้นให้สำเร็จหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับวันนี้หมอใหม่ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วก็ให้ทุกคนดูวิวนะครับอ่าดูวิวนะครับ ฝั่งซ้ายมือคุณหมอใหม่ครับเป็นประเทศลาวนะครับเนาะฝั่งขวามือเป็นฝั่งของประเทศพม่าครับ ประเทศพม่าถ้าใครเห็นไกลๆมีหลังคาแดงๆอยู่ด้วยเนี่ยก็เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งชื่อ Paradise Resort ครับก็ในนั้นก็จะมีเอ่อเป็นเป็นเป็นคล้ายๆคาสิโนนะครับอยู่ในนั้นนะครับเนาะอ่าฝั่งซ้ายมือประเทศลาวนะครับก็ เป็นอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงนะครับเนาะถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้เคยมาเนี่ยก็จะมี คาสิโนใหญ่มากครับของประเทศจีนมาเช่าประเทศลาวเนี่ยเก้าสิบปีเลยสร้างใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเนาะก็ว่างๆมาเที่ยวกันได้ครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับและถ้าใครได้มานะครับก็แวะมาวัดพระธาตุสามมุมเมืองครับวัดพระธาตุสามมุมเมืองนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เรามีความคุณแสงดวงบอกว่าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าให้ได้สิ่งนั้นนะครับคุณสุกัญญนีบอกอนุโมทนาบุญด้วยจ้าคุณอุ้ยสวัสดีครับคุณสุทธินีวัดนี้บรรยากาศดีค่ะอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยเจ้าโอเคนะครับ คุณแสงเดือนคุณหมอเรียกเป็นแสงดวนอ๋อขอขอขอโทษทีนะครับพี่แสงเดือนนะครับโอเคพี่ชดาบอกว่ากฎลับของจักรวาลคือกฎแห่งการสร้างร่วมจะมีก็ต่อเมื่อทุกคนมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าทำให้สำเร็จนะครับโอเคนะครับพี่แสงเดือนบอกว่าขอให้ครอบครัวคุณหมอมีความสุขนะครับโอเคก็วันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับและเดี๋ยวถ้าว่างๆตอนเย็นนี้คุณหมอใหม่จะมาเล่าเรื่องนะครับที่อัปเดตให้ฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะครับตอนนี้โรคไข้เลือดออกกำลังระบาดมากเพราะว่าเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับเนาะจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าวิธีป้องกันทำอย่างไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย